มาม่าค่ะ
หืมว่าไงคะลูก
หนูอยากรู้ค่ะ ว่าอายุเท่าไหร่ถึงหนูจะออกไปข้างนอกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตค่ะ
หนูอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ค่ะ
หนูลองถามป๊าป๊าดูสิ
อ่าการเที่ยวโดยไม่ขออนุญาตเนี่ยนะป๊าป๊าอายุสี่สิบแล้วป๊ายังต้องขออนุญาตมามา
งี้ก็ได้เหรอป๊า
เดี๋ยวมีเมียก็รู้เองอืม
แล้วหนูจะไปไหนอะคะหึ
ไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะมาม่าก็เพื่อนเขาไปกันเต็มเลยอะหนูอยากไปบ้างอะ
แต่ว่าวันนี้รถมันต้องไปเข้าศูนย์นะลูกป๊าป๊าไปส่งหนูได้แต่ป๊าไปรับหนูไม่ได้นะ
เนี่ยถ้าป๊าป๊าไปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องไปข้างนอกมันอันตรายมากรู้ไหม
เออ ไม่มาม่ามาม่าหนูกลับวินมอเตอร์ไซค์เองได้ไม่เห็นเป็นไรเลยมาม่า
เออเออเออปล่อยลูกไปเถอะ
ไม่เอา
ไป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 เดี๋ยวป๊าป๊าไปส่งให้นะลูกมันจะดูแลตัวเองได้ไปไป
เย้
Six hours later.
โทรให้ป๊าป๊ามารับดีกว่าเอ้ยแต่ป๊าป๊าไม่ว่างนี่นะงั้นโทรให้กายมารับดีกว่า อ้าว มาเถอะแบตหมดอีกมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ยนั่นวินมอไซค์นี่นะเรานั่งรถกลับดีไหมนะ แต่ว่าเงินเราเหลืออยู่ยี่สิบอ่ะ เดินกลับก็ได้
เฮ้ยไปเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรน้องออกไป ไป
พี่คะช่วยหนูด้วยค่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้บ้านั่นน่ะมันตามหนูมา
อ๋อคนนั้นเหรอ
ใช่
แล้วหนูจะไปไหนเนี่ย
หนูกำลังจะกลับบ้านค่ะ
ไปไปเดี๋ยวพี่ไปส่งไปไป เอ้ยแล้วบ้านหนูอยู่ตรงไหนอะ
ก็เดี๋ยวตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อเออที่ทางหนูมีอะไรติดอยู่เปล่า
<laughs> ได้ตัวแล้ว <laughs> ไป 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 อย่าขัดขืน อย่าขัดขืน ไป
อ่ะจบไปแล้วเนาะละครเนาะเท่าที่เห็นเป็นไงบ้างนะ
ร้อนค่ะ ร้อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอ่ะอันนี้ก็เป็นคู่มือครอบครัวเตือนภัยลูกสาวเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเริ่มโตแล้ว
ใช่ค่ะ
นะอยากจะขออนุญาตไปเที่ยวเองเดินทางด้วยตัวเอง
ถูกต้องจริง ๆ คือเราก็ต้องแบบเหมือนต้องปล่อยเขาไปบ้าง แต่ต้องมีการแบบว่าดูแลควบคุมกันนิดหนึ่ง อะไรอย่างงี้
จริงๆอย่างเด็กผู้ชายอ่ะอาจจะแบบอาจจะปล่อยได้ง่ายกว่าลูกสาวเนาะเพราะว่าผู้ชายก็มี
ใช่
character ที่แบบป้องกันตัวเองได้หรือว่าไม่เป็นภัยเกี่ยวกับเรื่องเพศมากนัก
คือเหมือนแบบ เออ ผู้หญิงอะมันเป็นเพศที่แบบว่าอ่อนแอกว่า อะไรเงี้ย ใคร ๆ เขาก็จะมุ่งทำร้าย หรืออะไรเงี้ยมากกว่า
ยิ่งยิ่งสวยๆแบบเอ้ยใช่เหรอฮะเออไม่ใช่เออไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือจะเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงอ่ะครอบครัวต้องดูแลการใกล้ชิดนิดนึงอายุสิบสอง
ใช่ไหม <chuckles> ใช่
สิบสาม สิบสี่บางทีเดินทางด้วยตัวเองก็ได้แล้วแต่ว่า
ใช่จริง ๆ เขาสามารถดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ
อาจจะแบบในระยะที่แบบอ่า บี ที เอส นะคะเราไปรับจะรับส่งที่ บี ที เอส หรือว่าเออเออก็ต้องมีเส้นทางที่แบบต้องพ่อแม่ต้องรู้อะว่าลูกเราเดินทางได้แค่ไหน
ใช่ อืม
บ้านตัวเองอยู่ในซอยเปี่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือริมถนนนั่นหรืออะไร
ต้อง คือต้องบอกเลยว่าแต่ละ เขาเรียกอะไร scenario ของครอบครัวมันไม่เหมือนกันนะคะก็เลยต้องแบบว่ามีการควบ
อืม แต่จริงการดูแลใกล้ชิดเนี่ยดีที่สุดเรื่องของโทรศัพท์นะคะจริงๆเวลาเวลาพกพาไปข้างนอกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วบางทีเราใช้ทั้งหมดวันนะคะแล้วยิ่งออกไปคนเดียวอย่างเงี้ยถ้าถ้ารู้ว่าโทรศัพท์เราแบตไม่ไม่อยู่ไม่ถึงวันก็ควรพก
ใช่ นะ
power bank
ใช่ค่ะ
ในส่วนการออกมาออกไปข้างนอกเนี่ยจริงๆต้องนัดหมาย
ใช่ว่าเออ
นะเรื่องเวลา
เราจะต้องแบบกลับมาถึงบ้านกี่โมง อะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็คือจุดที่แบบเป็นปากซอยเปลี่ยวเนาะ อาจจะแบบให้คุณพ่อคุณแม่ออกไปรับ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการดีขึ้นมากด้วย
อืมจริงๆต้องนัดนัดเวลากันนั่นแหละในส่วนอื่นๆนะก็อย่างเช่นการใช้เงินนะไม่ใช่ว่าใช้จนหมดจนเหลือยี่สิบบาทนะจริงๆยี่สิบบาทก็พอเข้าซอยมาได้นะแต่นี่ก็งก
ใช่แล้ว เนาะ
งกอีกจะเดินเองนะมันก็เลยอย่างเงี้ยบางทีบาง
ใจเย็นๆป๊าป๊าอย่าอย่าเพิ่งด่าด่าในชีวิตจริงป๊าป๊าหนูไม่ทำอย่างนั้น
<laughs>
นี่มันมันมันสคริปต์ป๊าป๊าใจเย็นๆใจเย็นๆ
ในชีวิตจริงเก๊เหรอ หนูไม่เข้าบ้านอ่ะ ป๊าป๊าออกมารับหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> นะก็คือบางทีเราก็ต้องเวทกันคือบางทีเป็นค่าใช้จ่ายบางอย่างก็มันก็คุ้มค่าดีกว่าเราแบบเดินเข้ามาเองมันก็เสี่ยงเนาะค่ำๆมืดๆอะไรอย่างนี้
ใช่ ถูกต้องค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่อง
เนาะ
เอ่อ การไว้ใจคนแปลกหน้านะคะ คือบางทีคนที่เขามาทำดีด้วยนะ มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ดีจริงๆเนาะ
จริงๆอย่างอย่างในเรื่องเนี่ยคือเขาเขาเป็นโจรคู่คู่กันอยู่แล้วนะ
ใช่แผนซ้อนแผน <chuckles> ใช
เออดังนั้นก็ณนาทีนั้นอ่ะถ้าเอาจริงๆก็คือมันก็เป็นช้อยที่ดีที่สุดแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
่ ใช่แล้วค่ะ
เนาะ นะก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับหลายๆคนนะคะจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างเด็กๆหรือผู้หญิงเนี่ยควรเรียนรู้วิธีการต่อสู้มันนิดนึงป้องกันตัวเองนะ
ป้องกันตัวเนาะอืม
รู้ไหมผู้ชายอ่ะเป็นจุดอ่อนที่ตรงไหน
ตุ้ยท้อง ตุ้ยท้อง อ๋อ อ๋อ ผู้ชายเหรอ
เออเตะเตะวางขา
เตะผ่าหมากอะค่ะ
นี่เดี๋ยวกายจะเป็นแบบให้ดู <laughs> กายหนีไปละ
<chuckles> เตะผ่าหมาก
อ่ะคิดว่าคงเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกครอบครัวนะอ่ะติดตามคู่มือครอบครัวในตอนต่อไปนะบ๊ายบายค่
บ๊ายบา
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย